โดม ปกรณ์ ลัมนะคะ หลังจากที่ไปเม้นใต้รูปของน้องจินนี่ น้องจินนี่เนี่ยเป็นลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แล้วก็ข้อความที่ไปเม้นเนี่ยค่อนข้างที่จะหยาบคายไม่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณโดมก็บอกว่าโอ๊ยผมไม่ได้โพสต์นะ เดี๋ยวไปตามหาก่อนว่าเป็นแอดมินคนไหนโพสต์หลังจากนั้นคุณโดมอัดคลิปว่าหลังจากที่ได้มีการไล่ไทม์ไลน์มาแล้ว โทรหาแอดมินทั้ง 7 คนแล้ว คนที่โพสต์ก็น่าจะเป็นผมเอง แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษนะคะคุณหญิงสุดารัตน์รวมไปถึงน้องจินนี่เมื่อวานไปแล้วค่ะ หอบกระเช้าไปที่พรรคไทยสร้างไทยนะคะ
ก็ นี่ก็อยู่หน้าพรรคนะครับไทยสร้างไทยก็วันนี้ก็ผมก็มีติดของมากราบขอโทษนะครับตามที่บอกไปเดี๋ยวยังไงขอตัวตัดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วอาจจะไม่สะดวกนะครับขอบคุณครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนคุณหญิงหน่อยท่านเองก็บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจในครอบครัวเนาะเหมือนกับยังไม่เห็นความจริงใจในการที่จะขอโทษอย่างจริงใจอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยคิดว่าการไปอาจจะเป็นการขอโทษแบบจริงใจหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของทางพรรคเองก็บอกว่าไม่ใช่ทำแค่เพื่อน้องจินนี่คนเดียวนะแต่ทำเพื่อผู้หญิงทุกคนหากเกิดกรณีแบบนี้เพราะว่า
นี่ก็อยู่หน้าพรรคนะครับไทยสร้างไทยก็
เริ่มใช้พอดีเลยกฎหมายใหม่
วันนี้ก็ ผมก็มีติดของมากราบขอโทษนะครับตามที่บอกไปเดี๋ยวยังไง
คุกคามทางเพศทีนี้ช่วงที่คุณโดมปกรณ์ลัมนะคะก็หอบกระเช้าผลไม้ไปที่พรรคไทยสร้างไทยเพื่อจะขอโทษน้องจินนี่
ขอตัวตัดคลิปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วอาจจะไม่สะดวกนะครับ
ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศลูกสาวคนเล็กของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจพรรคไทยสร้างไทยค่ะ
ก็ตั้งใจจะมาขอโทษนะคะหลังจากไปคอมเมนต์คุกคามทางเพศน้องจินนี่จนเกิดเป็นคดีความตามมาแต่พอไปช่วงปีใหม่อะค่ะพรรคเขาก็ปิดไงปิดปีใหม่อยู่ซึ่งก่อนหน้านี้โดมก็มีการโพสต์ข้อความและคลิปน้อมรับผิดและจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกโดยหลังปีใหม่พรรคเปิดทำการหากคุณหญิงแล้วก็น้องจินนี่ให้ความกรุณาก็จะขอเข้าพบเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
ต้องขอยอมรับว่า ผมทำผิดจริงๆผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับ แต่เนื่องจากตอนโพสต์ในคืนนั้นเนี่ย ผมไม่มีสติเลยนะครับตื่นเช้ามาก็จำอะไรไม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอยู่ดีนะครับ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับ
ทีมข่าวของเรานะคะสอบถามเพิ่มเติมไปยังโฆษกของพรรคไทยสร้างไทยก็บอกว่าโดมเนี่ยมาที่พรรคจริงแต่ไม่ได้เข้าพบกับคุณหญิงหน่อยเพราะว่าพรรคปิดทำการช่วงปีใหม่ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะทางผู้กำกับการสน.พหลโยธินบอกว่าหลังจากทนายความมาแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเนี่ยก็จะเอาผิดกับโดมตามพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายใหม่ซึ่งเป็นกฎหมายอาญาเพิ่มนิยามกำหนดความผิดอาญาฐานคุกคามทางเพศโดยโดม ปกรณ์ ลัมถือเป็นคนแรกอาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนี้เมื่อเรื่องคุกคามทางเพศมีโทษทางอาญาแล้วแต่หลักกฎหมายก็คือยอมความได้ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังปีใหม่ทีมทนายความของน้องจินนี่ก็จะเข้าให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทางตำรวจนะคะหลังจากนั้นก็จะเชิญคุณโดมค่ะมาให้ข้อมูลแต่ยังไม่ได้มีการกำหนดวันเวลาซึ่งโดมก็ยังไม่ได้มีการติดต่อใดๆเข้ามาหาตำรวจนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ